สวยมากนะฮะน้องพร และแล้วโพลารอยด์ก็ช่วยไว้อีกครั้งหนึ่ง แว่นตาเขาดี เอาประกาศนะครับอันนี้ประกาศไปหลายทีนะขอความร่วมมือนะครับ รถพี่พี่น้องๆที่จอดอยู่ขนานกับ หอพระนะฮะขอให้รีบย้ายด่วนเลยนะครับเพราะมีผู้ใหญ่เสด็จได้ไม่ใช่ มีผู้ใหญ่มานะฮะ นะครับ ขอความร่วมมือหน่อยฮะ ปีหน้าเราจะได้จัดที่นี่ต่อนะครับ ถ้าพูดไม่เชื่อกันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ ขอความร่วมมือหน่อยนะครับอย่าให้ถึงขั้นไปจดทะเบียนมาอ่านกันเลยนะ ใครที่รู้ตัวว่าจอดรถ อยู่บริเวณนั้นให้ไปขยับหน่อยนะฮะ นะครับฝากพี่น้องๆหน่อยนะครับ
ราคานี้ไม่เต็มได้ไงวะ
รถที่จอด ขนานกับสนามสามนะฮะนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะฮะ ช่วยขยับรถนิดนึงครับนะครับเจ้าหน้าที่เขามาเตือนแล้วนะฮะ เอาขอความร่วมมือหน่อยครับ ใครรู้ว่าเพื่อนจอดหรือตัวเองจอดก็ช่วยๆบอกกันหน่อยนะครับไปขยับรถให้หน่อยนะ เพราะเดี๋ยวมันจะเดือดร้อนกันหมดครับขอบคุณครับ เด็กสวนเราพูดง่ายอยู่แล้วนะฮะแต่ไม่ไม่ทำ เบอร์แปดยังได้เปิดขึ้นไป เจอร้อยห้าสกัดไว้เปิดยาวขึ้นมาโอ้โหดูหนึ่งยิงโอ้โหโดนสกัดออกมา บอลยังอยู่ที่ป้อมบอลบอลลงสวยมาก พลิกขึ้นไปเปิดไปให้เพื่อนบอลอยู่ที่ชลินเปาอิน เปิดออกมาสวยขึ้นไปแล้วลากขึ้นไปสองประสานยิงไกลเลย โอ้โห เอาประกาศอีกครั้งนะครับสำหรับ ท่านใดที่จอดรถไว้ที่ขนานกันไปเลยนะหลายคันมากเลย เห็นตั้งแต่ Ford Fiesta เอ่อ Nissan X-Trail บี เอ็ม Series สามรุ่นเก่า นั่นแหละครับห้าหกคันตรงนั้นนะช่วยขอความกรุณาขยับรถให้เขาด้วยนะฮะขอบคุณครับ ตอนนี้ ต่างฝ่ายต่างอาศัยคู่ชิงดวงอาทิตย์กำลังแรงนะฮะ เตะจุดพลุกันโด่งๆไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเวลาเข้าบอลระวังนะมันจะประสานงากันนะนะครับ และสำหรับนักกอล์ฟที่เป็นกลุ่มผู้รับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นี้นะฮะ ขอเชิญทุกรุ่นส่งตัวแทนร่วมรุ่นละหนึ่งกวนนะฮะเป็นอย่างต่ำที่สนาม บางกอกกอล์ฟคลับ ในสนนราคาคนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย นี่รวม กินฟรีแคดดี้บวกงานเลี้ยง นะครับก็เรียนเชิญสำหรับปิดสนามนะ ต้องการอย่างน้อยสามสิบหกทีมหนึ่งร้อยแปดสิบคนนะครับไปช่วยอุดหนุนกันหน่อย ป๊อปป๊อปแต่ยาวขึ้นไป เอาบอลลง จุกจิกกันอยู่ ร้อยแปดก็ตัดออกไปได้แล้วทิ่มออกไปด้านข้างนะร้อยห้าจะได้ทุ่มเข้า ก็อิ่มแล้วนะ <laughs> อะไรพี่ ดีกว่าพี่ไม่งั้นมันไม่ย้ายแน่เลยอ่ะ ก็ขอความกรุณาหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมจะพี่ป๊อปจะลงทุนไปจดทะเบียนรถท่านมาเลยนะฮะ แล้วเราก็จะอ่านออกอากาศนะครับไม่ได้ประจานใดๆนะแต่ไปขยับกันนิดนึง
อย่าเพิ่งดิเราบอลตายก่อน
ร้อยแปดยังได้บอลอยู่หมอไปที่นพพรแล้วลากเลยขึ้นไป เปิดไปที่นพพรนพพรหลุดขึ้นไปแล้วผู้ทำประตูแรกให้กับร้อยแปดนะตอนนี้ ลากเข้ามายิง โอ้โห มาถึงแล้วพันโทโสดเกสร ฮะ อ่า แล้วก็ผู้ที่ทำประตูสองขึ้นให้ร้อยแปดออกนำไปก็คือ ธีรยุทธ์เพียรประสบหรือบุ๋มบิ๋มร้อยแปดนะครับ อดีตผู้เล่นทีมชาติไทยป่ะ อดีตผู้เล่นทีมสวนกุหลาบด้วยนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ด ร้อยแปดถ้ารู้ตัวว่านำเขาเยอะแล้วก็เปลี่ยนตัวกบลงไปได้แล้ว บอลที่ลิง ลิงให้ป้อม ป้อมมองไกลส่งไปให้สลินทำได้ไหมโอ้โหตุ้มตุ้มตุ้ม เฮ้ยโอ้โห เอาละครับตอนนี้สลินไล่ขึ้นมาแล้วสลินเปาอินทำให้ร้อยห้าตีขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อสอง ต่างฝ่ายต่างวิ่งเข้าไปดีใจสวมกอดกัน โอ้แต่ผู้พิพากษาร้อยห้าแต่งแต่งตัวได้เร้าใจมาก ที เอ พี หลังจากที่เอาชนะร้อยสองไปหนึ่งประตูต่อศูนย์วันนี้คึกคักมาก มากันเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นพันเอกสมทบมาลา พยา ไม่ว่าจะเป็นพี่ฤทธิ์คมน้อย พี่โซ พี่ผีมาไหม <laughs> ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนวนครก็เดินทางมาถึงแล้ว และต้องขอบคุณครับ สำหรับ พี่ที่พยาบาลจากโรงพยาบาล องค์การทหารผ่านศึกโดยการประสานงานของหมอเก้งร้อยสี่ โอ้โห นี่นะครับระดับผู้การประสิทธิ์ไหลชนไหลไม่เป็นไร ไหลชนไหลป้อมได้อยู่ป้อมเปิดยาวไปชลินชลินพลิกขึ้นไปได้อีกแล้วชลินจะได้บอลอยู่ ชลินจะได้บอลอยู่ ลากเลยมา พาแล้วมาโอ้โหโดนนพพรตัดไปได้เฉย โอ้โห เอาละนพพรได้บอลอยู่ นพพรได้บอลอาจารย์สวัสดีครับ ท่านอาจารย์วารุณีเป็นพุทธมิตรก็เดินทางมาถึงแล้วเช่นเคย เพราะว่าร้อยร้อยสามวันนี้จะเอาชนะใช่ไหม มาแล้วฮะ นาวาเอกลำเลียงขึ้นมาส่งให้เพื่อน โอ้โห อ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น บาดเจ็บที่ใด แขนเคล็ดขาเคล็ด อย่าลืมครับ ยาฆ่าหญ้าตาหมาแดง <laughs> แดกเข้าไปท่านจะไม่ได้หายใจอีกเลย ครับ โอ้โหแล้ววันนี้ร้อยสองทีเด็ดเลยครับ เจอกับเก้าเก้าเราก็เอาองค์ผู้พิพากษาเรามาเหมือนเดิม แต่ว่าผู้พิพากษาแต่ก่อนอยู่ศาลแรงงานตอนนี้ไปอยู่ศาลของเราแล้ว ร้อยแปด ร้อยแปดได้บอลอยู่ โอ้โห เอาละครับร้อยห้าออกมาจากที่ลิง ลิงมองไกลแล้วมองไกลส่งให้ป๊อป ป๊อปป๊อปลากเข้าไปแล้วก็เปิดขึ้นไปลุกขึ้นไปแล้ว ลุกขึ้นไปแล้วจะเจอจุดนั้นพบไหมเจอจุดนั้นพบไหมโอ้โห บอลมันเลยหัวไปนิดนึงไปยิงยิงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ขับรถไกลมาจากอ่างทองเลยทีเดียววันนี้ วันนี้โอมาแล้วฮะพอโรงพยาบาลนวนคร พี่ผี พี่ศรีแกเรียนแปดเก้าจบเก้าหนึ่ง เป็นนั่นเขาโสด
รู้อยู่แล้วแต่ว่ามันเล่นกันไอ้นี่ดูดิ ถ้าอย่างนี้นะมึงเปิดคอสข้ามหลังเลยมึงจะไปต่อบอลสู้ทำไมวะเฮียได้เปรียบมึงก็ยังไงนั่นอีก
เอาละชลินได้อีกแล้วชลินเปิดย้อยขึ้นไปไม่หลุดนะตอนนี้โดนสกัดไว้ได้ ร้อยแปดโต้กลับมาบ้าง เปิดออกไป กบบอกว่าจะเอาความสดบวกความเก๋าแล้วมันก็แสดงผลนิดๆแล้วนะตอนนี้
ข้างมาข้างมา เอา
อ่าขอโทษขอโพยกันนิดนึงนะครับเล่นในเกมไม่เป็นไร ฝากไปยังกรรมการด้วยนะฮะ ฟุตบอล โอ เอส League เป็นฟุตบอลซึ่งเราจัดภายในสวนกุหลาบเรานะครับ เพราะฉะนั้น หนักหนักสุดก็อย่ามีใบแดงนะฮะเป่าได้แค่ใบเหลืองก็พอ เออต้องลืมไปผมยังมาเตือนตอนนี้นะครับ อ้าวตอนนี้ผมมีรายชื่อรถเจ็ดคันด้วยกันนะฮะ ซึ่งมาประกาศให้ท่าน จับรถด่วนเลยนะฮะ อันแรก โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ สรแปดห้าเก้าเก้าขยับรถด่วนสรแปดห้าเก้าเก้า คันที่สอง Honda Civic วชสี่เจ็ดสามเจ็ด คันที่สาม โตโยต้าแคมรี่เจ็ดสบฤษีสามเจ็ดสี่สาม คันที่สี่โตโยต้าวีออสสบฤษีฮอนคู่ แปดสี่ห้าหนึ่ง คันที่ห้า บี เอ็ม ดับเบิลยู วอแหวนนอเนน สองห้าหนึ่งเก้า ก็น่าจะเกิดประมาณหนึ่งเก้า อายุก็ประมาณสามสิบเจ็ดก็ประมาณร้อยสิบสองไปขยับรถได้ แล้วก็เชฟโรเลต เทลเบเซอร์ คอละคังวอแหวนสองแปดหนึ่งสองนะครับ คันที่เจ็ด ฟอร์ดเฟียสต้าสีขาว ยอหญิงพอสำเภาเก้าเก้าสองสามและเจ็ดคันนะ ช่วยไปขยับรถด้วย มุมนู้น มุมนู้นนะไอ้ขนานทางด้านนู้นนะครับ รีบไปขยับด่วนเลยนะเจ็ดคันที่ว่านะ พอมัวแต่มาประกาศให้ท่านขยับรถก็ไม่สะดุดกันพอดี เอาใครใครรู้ว่าเพื่อนทะเบียนนี้ก็ไปตามหน่อยนะ ครับเพราะว่า มันจะมีผลกับพวกเราครับ ไม่มีครับพี่วันโวไม่มี ทุกชีวิตปลอดภัยในวันโว ปีนี้ใครอยู่โตโยต้ารับสิบเดือนเต็มๆสบายไป สิบเดือนครับ โบนัสสิบเดือนครับพี่ ผมอยู่ยาฆ่าหญ้าหมาแดงครับ ไม่ได้อะไรครับพี่ นอกจาก สิบเลยพี่ ของผมนี่จะให้สิบเอ็ดพี่ เพราะว่าเลิกจ้างไงพี่ มามามา ยังมาไม่ถึง เออขอโทษขอโทษพี่เขาหน่อย นะ ก็ เป็น เป็นมารยาทอันดีนะฮะของพวกเราสวนกุหลาบนะครับ โดยเฉพาะรุ่นน้องนี่ไม่ได้เลยนะฮะถึงแม้รุ่นพี่จะวิ่งเข้ามาเตะท่านก็หันไปขอโทษเขาหน่อยนะครับมันจะเป็นธรรมเนียมที่ดีสำหรับพวกพี่ๆนะฮะ นะครับโดยเฉพาะ วี ไอ พี นี่ระวังพี่โสดกับพี่พบให้ดี สอยล่วงคนเลย ก็แน่ร้อยสามนะวันนี้ถ้าจะล้มยังไงก็ไปล้มในเขตโทษแล้วกัน อาจจะได้จุดโทษ <laughs> วันนั้นร้อยสองทำไม่สำเร็จ อ่าบอลมาที่ ป้อมอีกแล้วป้อมเปิดเข้าไปสวยแล้วเฮ้ยออกมาลงกุกกี้กันอยู่โอ้โหโดนตัดออกไป ไอ้ที่ตอบโจทย์แล้ว อ๋อ ขออภัยฮะเมื่อวานไม่ได้ดูบอลเพราะว่าตีสนุกอยู่ ก็ในที่สุด ฟุตบอลทีมชาติไทยภายใต้การนำของบังยี <laughs> ก็สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบห้า ปีที่แพ้เลบานอน ฟังชื่อแม่งก็น่าจะน่าชิบหายเลยเลบานอนนะพี่ วันๆไม่ทำอะไรนอนอย่างเดียว เอาละบอลอยู่ที่นพพรนพพรนพพรลากลงขึ้นไปแล้วไม่ผ่านครับไม่ผ่าน ส่งคืนหลังไปที่ชาวนิช ชาวนิชลีลานิดหนึ่ง ลีลานิดหนึ่งเลี้ยงหลบกองหน้าตามฟอร์ม โอ้โห เอาเฮ้ย อาใจเย็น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 ขอโทษพี่ก็ด้วยขอโทษพี่ก็ด้วย เออนี่นะเห็นไหมเด็กสวนเราเป็น แล้วก็อย่าลืมครับเครื่องดื่มวันนี้จากซินเนจี้นะฮะเป็นของรุ่นร้อยสิบสามนำมาให้พวกเราด้วย แล้วตั้งข้อสังเกตนิดนึงว่าเครื่องดื่มยี่ห้อนี้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นน้ำ ส่วนผสมมันนะ เอาละ
ผมดูกลางนะผมไอ้เต๋
เต๋ตามหน่อยเต๋ เล่นเล่นลายเล่นลายไก่
เต๋เต๋
เออเล่นเล่นลายอ่ะเล่นลายแถวเดียวกัน
โอ้โหวันนี้พี่ช้างเก้าเจ็ดก็มาด้วยพี่ลงทีมไหนครับ
จอดจอดเล่นลายได้บุ๋มเลยจอด
เก้าหกอ๋อเพื่อพี่ลง วี ไอ พี แล้วเราวันนี้เก้าหกลงร้อย โอ้โหถึงแก่ดัดยาก จะยันอยู่ไหมกับกุหลาบสัตวรรษซึ่งปีนี้มาแรงมาก
วิชาญวิชาญมาขึ้นวิชาญ ขึ้น
โอ้โหบุ๋มบิ๋มถึงแม้ลูกจะสองแล้วนะ
ไอ้นึก
เรี่ยวแรงก็ยังมีอยู่เยอะ
ไอ้นึกนึกมึงคอยกวาดหน้าแผงนะ
สนามหนึ่งตอนนี้พร้อมแล้ว ก็คือ วี ไอ พี มารอร้อยสามอยู่นานแล้ว ร้อยสามก็ไม่ได้อยู่ตรงไหนครับอยู่ใต้อาคารร่มๆกำลัง บีบทีมกันอยู่ <laughs> เดี๋ยวได้เจอกันแน่ ขอบคุณเทเบเซอร์มากนะครับ เฮ้ยกับไอ้คันที่กำลังจะจอดอย่าจอดนะครับ เขาให้ขยับกันอยู่ เออถอยจอดอย่างเป็นระเบียบเลย ช่วยบอกกันด้วยนะฮะช่วยบอกกันด้วยนะครับ ตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยใครใครเข้า โอ้โหเราย้อนภาพไปดูไม่ได้ด้วยนะฮะเพราะว่าไม่ได้บันทึกไว้ ร้อยแปดออกนำไปเป็น สามประตูต่อหนึ่งแล้ว คันไหนย้ายแล้วพี่ฮอนด้าซีวิกย้ายแล้วขอบคุณมาก ตอนนี้เหลือโตโยต้าฟอร์จูเนอร์โตโยต้าแคมรี่ โตโยต้าวีออส บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ฟอร์ดเฟสต้าสีขาวนะครับช่วยไปขยับรถด้วย เอาย้ายไปสองคันแล้วนะพี่นะ ก็ยังดีนะครับ ก็เตือนภัยสำหรับพี่น้องนะฮะ วันก่อน อธิปัตย์กมลพจน์ รุ่นร้อยสองนะครับ ขับโตโยต้าวีโก้ไปจอดที่สวนรถไฟพาลูกเมียไปออกกำลังกายหาย <laughs> เออ หายกันง่ายๆกันเลยทีเดียว แล้วพ่อเขาก็คือใครนะกมลพจน์อะที่ที่สมัยก่อน รณรงค์ประชาธิปไตยอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ประพันธ์ศักดิ์เออนะฮะ ก็เป็นเด็กสวนด้วยที่ประพันธ์ศักดิ์ ที่รณรงค์ประชาธิปไตย เหรียญละบาท ครับ ก็ไปจอดไว้ที่สวนรถไฟหายไป เพื่อนซึ่งเป็นร้อยสองเหมือนกันพุ่งกับท่าเรือก็บอกมึงเอาชื่อร้อยเวรมา เดี๋ยวกูจะตามเรื่องให้ จนป่านนี้ ไปออกจมูกจเมยอะไรไปแล้ว <laughs> ไปเขาพระวิหารแล้วเนียงเนียงสลันบันเตไปแล้ว <laughs> ผมเองโอ้เจ้าดีเที่ยวนี้ก็ยังเมียสองเอ้ยลูกสองก็ยังเตะออกอยู่ดี เฮ้ยแต่มันยิงได้นะเนี่ยไอ้บุ๋มเนี่ย ก็บุ๋มบุ๋มยังประกอบกิจการ ทำเสื้อผ้ากีฬาทุกชนิดนะครับ แล้ว super sub ของร้อยแปดก็ลงไปแล้วครับหมายเลขแปดสิบแปด กบภูเขาไฟ มาเตะมาเตะบอล สามสิบนาทีที่เอาสกัดมาสามคู่เลยทีเดียวเออมึงอยากโชว์ <laughs> เสเตี้ยเสเตี้ยมาแล้วพันเอกสุพิชนนามสุขร้อยสองมาแล้วไอ้มึงเตรียมชุดให้เสียรู้ด้วยนะ โอเค กินเบียร์จัดตัวโลยวิรัตมาช่วยจัดเออดีว่าเอาวิรัตมาช่วยจัดด้วย วันนี้ชมรมสวนสะพานควายที่ร้านท็อฟฟี่โมเดลก็ ไม่ถามหาเสเตี้ยอยู่ เพราะทีนี้เสเตี้ยไปไหนพกขาไปด้วยสามขา เมีย คุณนายปอย มี พี่อ่ะ ไม่เลยวะ ขายเหรอ เหรอขายร้านนึงเลยเหรอเอามาไปเปล่า เออเว้ย นะครับประกาศจาก ประกาศจากเสเตี้ยพันเอกสิทธิชนนามสุขหน้าร้อยสอง ประกาศขายรถแอคคอร์ดด่วนล้านหนึ่ง นะครับใครสนใจขายเพราะตู้เย็นป่ะ อ๋อ ขายหมดไหมอ๋ออวทบ มึงเอาไปลงเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กเออโอเคโอเค โอ้โห แต่เสียไพ่ไปแปดแสนแล้วพี่ เหลือเดี๋ยวคิดการใหญ่ คิดการใหญ่ใจต้นหมา สำบอยสำบอยเดี๋ยวไปลุ้นไพ่แล้วไม่ถนัด โอ้โห ร้อยห้าก็โชว์ลีลาสะดุดบอลไปนิดหนึ่ง กอบร้อยแปดทุ่มให้กบไหม ไม่ทุ่มให้กบนะฮะโอ้โหลังเข้าไป กรรมการบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรโดนบอลโดนบอลไม่เป็นไร บอลอยู่ที่เอาเอาเอาอะไรของเนี่ย สะดุดกันเป็นแถวเลยนะฮะ กรรมการบอกว่า หมดเวลาการแข่งขัน อาจจะไม่จะมือหน่อยอย่าเพิ่งเดินออกรุ่นน้องเดินว่ารุ่นพี่มาหน่อยแล้วตั้งสองแถวเหมือนเดิม ตั้งสองแถวกลางสนามเหมือนเดิม ตัวสำรองลงไปให้หมดเลยครับตัวสำรองร้อยห้าร้อยแปดลงไปให้หมดเลยฮะ ตั้งสองแถวถ่ายภาพกันเชิญเลยครับตั้งสองแถวถ่ายภาพกันนะเดินครับ ลงไปให้หมดเลยตัวสำรองผู้เกี่ยวข้องกัปตันโค้ชโอ้โหร้อยสามมาแล้วร้อยสาม เสื้อเขาสวยมากนะฮะร้อยสาม ปีนี้ มาดีมากนะฮะ หวังว่าจะเอาชนะ วี ไอ พี ให้ได้แม้นิดเดียวร้อยสามแม้นิดเดียว พยายามลากเข้าไปเขตโทษให้ผู้โสดกับที่พบเสียบแล้วเราก็ได้จุดโทษ แล้ว แล้วแล้ว ผู้ชมเขาเป็นอดีตนักวิ่งร้อยเมตรและสองร้อยเมตรตัวโรงเรียนนะฮะแต่ยังวิ่งไวมาก ถึงแม้แกจะอายุห้าสิบกว่าแล้วก็ตาม ขอบคุณร้อยห้าร้อยแปดเสียงปรบมือหน่อยครับ ให้กำลังใจนักฟุตบอลสองทีม เล่นกันด้วยสปิริตนะอ่าตอนนี้ร้อยแปดก็เดินมาขอบคุณรุ่นพี่นะที่อ่อยให้รุ่นพี่ก็แอบสะบัดในใจอีกสัตว์ เออ เอาไปไปเอาไปแท็กเอาไปซ้ำเอาไปซ้ำเติมหน่อยเอาไปซ้ำเติมหน่อย แล้วกบก็กบร้อยแปดมีของฝากไปให้ร้อยห้าด้วยนะครับเป็นคลิปคลิป voucher ถูกสนามฟุตบอลนะฮะเอาไปฉีดเยอะๆส่งให้กับพี่เทพผู้ใหม่ โอ้โห ไม่ได้แล้วครับไม่ได้แล้วไม่ดีเฮ้ยมีโทรโข่งส่วนตัวด้วยมีโทรโข่งส่วนตัวด้วยร้อยสาม